ยายสิแกงหน่อไม้เด้อเด้อหน่อไม้ต้มไว้แล้วหน่อไม้สดต้มไว้เรียบร้อยเดี๋ยว ยายใส่เครื่องยายใส่เครื่อง อันนี้น้ำยานางเด้อนี่เด้อ น้ำยานาง เดี๋ยวใส่ลงไปก่อน แล้วน้ำยานางก่อน โอ้ คือพอดีแหละน้ำยานาง
คือเขียว
โอ้เขียวตัวน้อยน้ำยานางแมงสีสีไหนสิน่ะ น้ำใบไม้เนาะ น้ำใบไม้มันก็เป็นสีตัว อันนี้ยายใส่พริกอันนี้ นี่ยายตำไว้แล้ว อ่า กระเทียมอย่างยายใส่ไว้แล้วเรียบร้อย ยายสิ เอาพริกใส่ เอาพริกใส่กันเด้อเด้อ ใส่เรียบร้อย อันนี้ขอน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ลงไป อ่า ใส่ครบไปเลยผงชูรสใส่ลงไป ใส่เยอะอร่อยเยอะเด้อ ขอน้ำปลาเกี๊ยวต้องเอาดอกเกี๊ยวตำใส่พริกแล้ว ใส่ตูใส่ที่หลังชะอมใส่ที่หลัง นี่ตะไคร้ด้วยนี่เด้อตะไคร้ อ้าว นี่ใส่ที่หลัง ทำไมสุกก็สุกก็ใส่เดี๋ยวเราย้ายสิลูก ไปข้างหม้อโอ้ยพื้นคือเดี๋ยวหาพื้นใส่อีกก่อน พื้นคือสิบ่สุกง่ายเสียหาพื้นอีกก่อน เราย้ายสิข้างเลยเด้อบัดนี้เด้อ ย้ายสิข้างแล้วข้างหม้อกระทะนี่ละเอออ้าวใส่ไว้นี้ปรุงแล้วมันสุกยังค่อยจะเปิดชิมค่อยจะใส่ชะอมเดี๋ยวฝาหม้อมาปิดก่อน เดี๋ยวขอข้างไว้ก่อน น้ำยานางบ่สุกชิมบ่ได้ ต้องน้ำยานางสุกก่อน อ่าฝาปิด เอาบ่สุกง่ายหรอก อ่ายายเปิดเบิ่งกันเด้อไปเด้อโอ้จะสุกแล้ว ขอใส่ชะอมกันเด้อตะข้าวอ่าใส่ชะอมลงไปแล้ว อ่า
อู้หอมอ่ะ
หอมจะใส่ชะอม เดี๋ยวยายจะขอชิมกันเด้อไปเด้อใส่ชะอมแล้ว มันสุกแล้ว ยังไม่ทันได้จืด จืด ขอน้ำปลาร้าลงมันจืดอยู่ พอใส่ปลาร้าลง ใส่เกลือสักนิด ใส่เกลือลงไปก่อนสักนิด ใส่ผงชูรสอีกสักนิดหนึ่งค่อยจะนัว อ่า ขอน้ำปลาเพิ่มสักนิด อืม อ่าไม่ต้องชิมแล้วทีนี้เดี๋ยว จะใส่ผักอีตู นี่ผักอีตูเลยเด้อ อ้าวอุ้ยผักอีตูกระไร
อู้หอมอ่ะ
หอมด้วย เรียบร้อยสุกแล้ว ยายจะปรุงแล้วเด้อวันนี้เด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อวันนี้ ยายก็ตักใส่หม้อก่อน มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อวันนี้เด้อสุกเรียบร้อยแล้วแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ยายใส่ข้าวเบียร์หน่อยหนึ่ง และยายมาใส่หลาย ให้มันขุ่น ว่าแกงเปลือกกับบ่แมน ยายใส่ข้าวเบียร์นิดเดียว พอให้มันนัวจักหน่อย ธรรมดาใส่ ข้าวเบียร์และแกงหน่อไม้ แต่ว่าซุมือเขาคนซุมือเขาบ่ใส่ดอกเขาแกงใส่แต่น้ำยานางน้ำปลาร้าซื่อๆนี่ยายใส่ซื่อๆดอกนี่